ดีค่ะ ด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นทีมงานแล้วก็นักแสดงละครเรื่องลูกสาวกำนันรวมทั้งสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ด้วยนะคะ ที่เช้านี้แท็กทีมกันเข้ารับรางวัลอันทรงเกียรตินะคะ จากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ พระนางตุ้ย เกียรติกมล น้ำฝน พัชรินทร์และทีมงานผู้กำกับ และเขียนบทจากละครลูกสาวกำนันจากค่ายทีวีธันเดอร์นะคะ นอกจากจะดีใจได้กลับมาเจอหน้าเจอตากันอีกครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้ยังน่าชื่นปลื้มใจกันอีกด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อผลงานลูกสาวกำนันได้รับการยกย่องจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีว่าเป็นละครที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรอินทรีย์ และการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงแก่สังคมค่ะ โดยผ่านสื่อโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม นะคะ ซึ่งเช้านี้ทั้งหมดค่ะ พร้อมทั้งผู้บริหารตัวแทนไทยทีวีสีช่อง สาม ก็ได้แท็กทีมกันเข้ารับถ้วยรางวัลพร้อมใบประกาศเกียรติคุณค่ะ ในฐานะเพื่อในฐานะเพื่อเผยแพร่ความรู้นะคะ ให้ประชาชนได้เข้าใจ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ งานนี้นะคะ คนที่ดีใจที่สุดก็คือพระนางตุ้ยแล้วก็น้ำฝนรวมทั้งคนเขียนบทด้วยล่ะค่ะ
ดีใจฮะที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ เป็นแนวทางในการที่ทำให้ คนไทยมีแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุขและพอเพียงครับ
ก็ดีเกินคาดจริงๆนะคะ ทั้งในเรื่องของที่เสียงหัวเราะที่แฟนๆได้รับด้วยใช่ไหมคะ ยังได้รับประโยชน์จากความรู้มากมายนะคะ ในละครไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่อย่างพอเพียงที่พี่ตุ้ยได้บอก แล้วก็การที่เอาสิ่งที่ธรรมชาติให้มานำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตเนี่ยค่ะ ก็ตรงนี้เกิดประโยชน์มากๆเลยค่ะ
คือในฐานะนักเขียนเราก็สร้างสรรค์สิ่งที่ดีในงานของเราทุกชิ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแนวไหนก็ตามค่ะ เพราะว่าทุกเรื่องละค่ะละครมองตัวเองเออมองละครก็ต้องให้ประโยชน์กับคนดูทุกเรื่องค่ะ
อ่า ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับละครเรื่องลูกสาวกำนันค่ะก็บอกแล้วนะคะทำละครก็ต้อง
ครับ
แหมคืนสู่สังคมด้วย
ใช
แล้วก็
อืม
อ่ย่าลืมติดตามผลงานของคุณตุ้ยด้วยในผู้ใหญ่ดีกับนาง
ครับ
อืม
มานะคะ
แหมดู
ห้าโมงเย็นนะคะที่สนามกีฬาพระราเมศวรจังหวัดลพบุรีนะคะซึ่งก็มีทั้งคุณปอทฤษฎีแพทณปภาเต้าวริศโอ้โหต้น
อืม
เอ เอฟ สี่ ตุ้ย เอ เอฟ สาม แปดหนุ่มสุภาพบุรุษบอยแบนด์โอ้โหเรียกได้ว่าเยอะมากนะคะ
ค่ะ
list ไม่หมดก็ยังไงไปเจอกันได้นะคะวันนี้ที่ลพบุรีค่ะ
อ่า
อื
ครับผม
ละค่ะและอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ไม่ควรพลาดนะคะ
ม
ก็ต้องคอนเสิร์ตนี้ค่ะชะตาชะตาฟ้านะคะรำลึกร้อยปีเพลงพระนิพนธ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์นะคะเพ็ญศิริค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ โดยลูกหลานท่านจักรนะคะนำโดยครอเดียจักรพันธ์นะคะ คุณหญิงหมัดหม่อมราชวงศ์มาลินีจักรพันธ์ร่วมด้วยนะคะ ครอบครัวเสียงดีกำมลามาทิสาสุโกศลค่ะโดลชัยบุญรัตนบุญรัตเวชค่ะ
อื ม
แล้วก็หลังร็อกเคสตราด้วย พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงห้ามพลาดนะคะ จองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
อืมนะคะน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้ววันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรและเครื่องประดับจาก
อืม
Heidi Secret Energy และ Top Shop ด้วยค่ะ
ครับเสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนแล้วก็ฟิตร่างกายให้แข็งแรงนะครับเปิดช่อง สาม แช่เอาไว้เลยนะครับติดตามทุกสถานการณ์ที่สำคัญแล้วก็สุดยอดของความบันเทิงที่นี่ที่เดียวพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับพวกเราสามคนและทีมงานสีสันบันเทิงสดลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ